มาเด้อ กินนำกัน ตื่น นอนน้อย ตื่นเร็ว เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง หลายเด้อที่รับชม จักมื้อสิเฮ็ดคลิปขนมอยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดข้าวได้น้อย ขนมได้น้อย แต่ว่าหั้นแซ่บ ลูกค้าก็ถามหาขนมอยู่ ว่ายามใดสิเฮ็ดวะ มาเด้อ กินนำกัน รถเขามาเก็บขยะ แล้วก็กินด้วย ตามด้วยขนมหวานบัวลอย เห็นเพิ่นนั่นขายแล้วมันเป็นตาแซ่บ จะเป็นปกติก็สิเฮ็ดขนมถ้าเพิ่นนอน มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง พอเฮ็ดบ่พอสิแล้ว บ่พอสิแล้วก็ กิน กินสองอย่างมื้อนี้ กินข้าวซื้อกับข้าวนี่ล่ะ กินข้าวราด ยากหลาน หลายเด้อที่รับชม จักมื้อสิเฮ็ดคลิปขนมอยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดของหวานนี่ บัวลอย ซื้อกับข้าวไว้พร้อม ยามมื้อแลง บ่ได้ออกไป รถเขามาเก็บขยะ รถเขามาเก็บขยะ กินแล้วก็มั่นใจ มั่นใจในอาหารเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดสดสด บ่มีค้างคืนหยัง หลายเด้อที่รับชม จักมื้อสิเฮ็ดคลิปขนมอยู่ดอกพี่น้อง มากินข้าวแล้วพี่น้อง กินง่ายง่ายนั่งกินแบบบ้านบ้านนี่ล่ะ จะเป็นปกติก็สิเฮ็ดขนมถ้าเพิ่นนอน มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง พอเฮ็ดบ่พอสิแล้ว บ่พอสิแล้วก็ หลานนอนจั่งได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย ยากหลาน เสียงดังตึงตึงตังตัง ผัดมะเขือยาว มากินข้าวแล้วพี่น้อง กินง่ายๆนั่งกินแบบบ้านๆนี่ล่ะ กินแล้วก็มั่นใจมั่นใจในอาหารเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดสดๆบ่มีค้างคืนหยัง ข้าวได้น้อย ขนมได้น้อย แต่ว่าหั้นแซ่บ ลูกค้าก็ถามหาขนมอยู่ว่ายามใดสิเฮ็ดวะ ได้เด้อที่รับชม จักมื้อสิเฮ็ดคลิปขนมอยู่ดอกพี่น้องเฮ็ดยากหลาย ได้เด้อที่รับชม จักมื้อสิเฮ็ดคลิปขนมอยู่ดอกพี่น้องเฮ็ด กินข้าวแล้วก็เก็บกวาดบ้านล้างถ้วยข้าวได้น้อย ขนมได้น้อย แต่ว่าหั้นแซ่บ มากินข้าวแล้วพี่น้อง กินง่ายๆนั่งกินแบบบ้านๆนี่ล่ะ ของหวานนี่ บัวลอย ซื้อกับข้าวไว้พร้อมยามมื้อแลง บ่ได้ออกไป กินแล้วก็มั่นใจมั่นใจในอาหารเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดสดสด บ่มีค้างคืนหยัง ข้าวได้น้อย ขนมได้น้อย แต่ว่าหั้นแซ่บ ข้าวได้น้อย ขนมได้น้อย แต่ว่าหั้นแซ่บ กินข้าวแล้วก็เก็บกวาดบ้านล้างถ้วย กินข้าวแล้วก็เก็บกวาดบ้านล้างถ้วย หลานนอนจั่งได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย ลูกค้าก็ถามหาขนมอยู่ว่ายามใดสิเฮ็ดวะ ตื่น นอนน้อย ตื่นเร็ว เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง ซื้อยามมื้อเช้าแล้วยามมื้อแลงเลย มื้อแลงบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวบ่ต้องไปซื้ออีก มากินข้าวแล้วพี่น้อง กินง่ายๆนั่งกินแบบบ้านๆนี่ล่ะ ข้าวกับผัดบักเขือ ราดใส่ข้าวเลย ซื้อยามมื้อเช้าแล้วยามมื้อแลงเลย มื้อแลงบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวบ่ต้องไปซื้ออีก เป็นปกติก็สิเฮ็ดขนมถ้าเพิ่นนอนมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดพี่น้องพอเฮ็ดบ่พอสิแล้ว บ่พอสิแล้วก็ ขอบคุณใน ข้าวได้น้อย ขนมได้น้อย แต่ว่าหั้นแซ่บ ยากหลาน ผัดมะเขือยาว ตื่น นอนน้อย ตื่นเร็ว เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง ขอบคุณในยากหลาน หลานนอน ยามมื้อเช้า นอนแล้วเราก็มา ผัดมะเขือยาว ซื้อกับข้าวนี่ล่ะ กินข้าวราด ขนมคือเก่าแหล้ว ยังอยากเฮ็ดอยู่เนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชม กินข้าวแล้วพี่น้อง กินง่ายๆนั่งกินแบบบ้านๆนี่ล่ะ ซื้อยามมื้อเช้าแล้วยามมื้อแลงเลย มื้อแลงบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวบ่ต้องไปซื้ออีก มาเด้อกินนำกัน ของหวานไหม บัวลอย ซื้อกับข้าวไว้พร้อมยามมื้อแลง บ่ได้ออกมากินข้าวแล้วพี่น้อง กินง่ายๆนั่งกินแบบบ้านๆนี่ล่ะ ยากหลาน กินประจำบัวลอย บัวลอยบ้านเพิ่นบ้านเจ๊ศรี กินกินสองอย่างมื้อนี้ กินข้าว กินกินสองอย่างมื้อนี้ กินข้าว ขอบคุณใน เป็นปกติก็สิเฮ็ดขนมถ้าเพิ่นนอนมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดพี่น้องพอเฮ็ดบ่พอสิแล้ว บ่พอสิแล้วก็ ซื้อยามมื้อเช้าแล้วยามมื้อแลงเลย มื้อแลงบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวบ่ต้องไปซื้ออีก ซื้อกับข้าวนี่ล่ะ